สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาลองทดลองปลูกนะครับ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ครับกับนี่ครับนี่นะเป็นถุงนะถุงปลูกนะครับ จากแพลนวอลนะฮะเนี่ยก็จะเป็นถุงปลูกทั้งหมดเนี่ย32 ต้นนะ ที่เราจะปลูกวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ลองปลูกกันนี่นะครับเป็นผักกาดขาวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นกะเพราแดงนะและที่ขาดไม่ได้นี่เลยนะฮะ ผมไม่รู้กรุงเทพเรียกอะไรนะครับ แต่ว่าปักใต้บ้านผมเรียกว่า ผักเปราะนี่อยากกินนะครับก็นี่ปลูกไว้แต่ว่าไปปลูกไว้ในที่ร่มมันไม่ออกหน่อนะครับโอเค ขั้นตอนแรกนะฮะ ผสมดินก่อน ก็ไปซื้อดินมา2สูตรนะครับ นี่ดินหมักเชื้อภาพกับดินผสม ไส้เดือนเดี๋ยวมาดูกัน โอเค วางไว้ เราก็เอามาใส่เลยครับ นี่รองพื้นด้วยนี่ก่อนเลย นะฮะ แล้วก็เอาหมักเชื้อภาพตามลงไปโอเค แถวล่างเนี่ยแปดต้นเนี่ยผมจะปลูกนี้นะ ปลูกผักเปราะนี่นะ ปลูกผักเปราะเนี่ยอันนี้มันเป็นหน่อ นะปลูกไว้ก่อนเลย นี่แล้วเดี๋ยวค่อยรดน้ำทีเดียวนะครับนี่ต้นหนึ่งนะฮะ ก็จะปลูกอย่างนี้อันนี้กิน แล้วกินยอดมันนะกินหน่อมันนะมันจะแตกหน่อขึ้นมาอร่อย รดน้ำทีเดียวนะครับโอเค ข้างล่าง8ต้นนะผมจะปลูกต้นอย่างนี้ครับแล้ว8ต้นถัดมาผมจะปลูกไอ้ที่เป็น8ต้นถัดมาผมก็จะปลูกกะเพราแดงนะ อันนี้เขาไปติดความสวยงามก็ได้นะติดผนังนะจริงๆถ้าท่านได้เห็นที่ ดอนเมืองนะสุวรรณภูมิเขาก็ใช้อย่างนี้ครับในการจะทำนะ ก็ติดต่อได้นะครับติดต่อได้ถ้าอยากได้ตัว ถุงปลูกแบบนี้นะครับนี่เป็นนวัตกรรมนะนวัตกรรมเพื่อการเกษตรนวัตกรรมเพื่อการแต่งบ้านได้ด้วยนะครับ นี่จะปลูกผักสวนครัวก็ได้นะผมก็มาปลูก ข้างบ้านเนี่ยเป็นสวนครัวข้างบ้านผมนี่แหละ แล้วก็ปลูกไปเดี๋ยวรดน้ำทีเดียวนะครับ ปลูก8ต้นมากินกัน โอเคเรารู้แล้วเราวางตำแหน่งครับมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยว8ต้นนี้ ก็จะปลูกนี่ นะฮะเป็นตัวกะเพราแดงนะเป็นกะเพราแดงดีกว่าไม่ได้ขึ้นมา แล้วก็ อีก16ต้นก็จะปลูก ตัวนี่ ผักกาดขาวใหญ่ เป็นอย่างนี้คุณเม็ดมัน เม็ดมันเนาะครับนะเดินไปเดินไปทั่วก่อนนะเดี๋ยวว่ากันจริงๆมันปลูกแบบนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดินไป ขึ้นมาเดี๋ยวว่ากัน เม็ดมันเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวว่ากัน โอเค อ่ะ คราวนี้ รดน้ำหน่อย รดน้ำหน่อย ก็รดจากบนลงล่างนะ อึ๊บอึ๊บเพราะมันจะได้นี่ลงไปนะ โอเค เดี๋ยวมารอดูผลกันนะครับ กับนี่นะฮะ ถุง สำหรับปลูกพืชแนวตั้งนะฮะจะเป็นการแต่งบ้านหรือทำสวน นะครับ ประดับอาคารสถานที่ได้หมดนะครับ ของแพลนวอลครับ